สวัสดีครับผมครรชิตนะครับทีมงาน Tractor DUMz นะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตอุปกรณ์มือสองของ Tractor DUMz กันนะครับว่าเหลืออะไรบ้างนะครับแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูที่แรกกันเลยนะครับคือผานหกใบยี่สิบสี่นะครับเป็นตัวนี้ นะครับ อ่าผานหกใบยี่สิบสี่ใบเต็มๆนะครับเราเช็คเอ่อลูกปืน จุดต่างๆให้แล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับส่วนเรื่องราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ อันนี้อ่ามาชิ้นที่สองนะครับเป็นจะเป็น โรตารี่นะครับโรตารี่ตัวนี้ เมตรเจ็ดสองนะครับเมตรเจ็ดสอง นะครับตามสภาพนะครับราคาอยู่ที่สามหมื่นสองพันแปดร้อยนะครับ ตัวนี้ รถที่สามารถใช้งานได้นะครับก็ตั้งแต่ สามสิบเก้าแรงขึ้นไปนะครับสามารถเกาะได้เลยนะครับถึง สี่สิบ แรงม้า นะครับ มาเป็นตัวที่สามนะครับชิ้นที่สามคือ โรตารี่ เอ แปดห้านะครับ ราคานะครับอยู่ที่ สามหมื่น เก้าพันแปดร้อยนะครับตามสภาพเลยนะครับผมตัวนี้ สามารถใส่รถได้ขนาดที่ สี่สิบห้าแรงม้าขึ้นไปนะครับถึงห้าสิบแรงนะครับหรือ ถ้าใครต้องการตัว สองเมตรนะครับเรามีกันสองตัวนะครับอ่ามาทีนี้นะครับรถที่สามารถใส่ได้ก็คือตั้งแต่ ห้าสิบแรงม้าขึ้นไปนะครับ ตัวแรกนะครับตัวนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน แปดร้อย บาทนะครับเราเปลี่ยนใบให้ใหม่ ทั้งชุดเลยนะครับตัวนี้ อ่า แล้วก็ตัวที่สองนะครับเป็นสองเมตรเช่นกันนะครับ ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับตามสภาพนะครับผม ใครเลือกต้องการแบบไหนอะไรยังไงนะครับอุปกรณ์ของ Tractor DUMz ทุกชิ้นนะครับเราเช็ค ตรวจเช็คให้แล้วทุกอย่างนะครับพร้อมใช้งานเลยไม่ต้องกังวลว่า ซื้อไปแล้วจะต้องไปซ่อมแซมก่อนใช้งานไม่ต้องครับของเราพร้อมใช้งานเลยนะครับ เอ่อสามารถมาดู อุปกรณ์ได้ที่ อิเซกิกำแพงเพชรนะครับที่ศูนย์อิเซกิกำแพงเพชรนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลสลกบาทนะครับอำเภอขานุวรรักษ์สระบุรีนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ หรือติดต่อทาง ช่องทางออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Tractor DUMz หรือส่วนตัวของผมก็คือครรชิตนะครับ หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด หรือเป็นเบอร์สำนักงานนะครับ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เก้า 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 นะครับผม อย่างไรฝากติดตาม ช่อง YouTube ของ Tractor DUMz และ เพจ Tractor DUMz ด้วยนะครับ